รอบเดียวเนาะตอนนี้ไม่รู้เป็นยังไงบ้างสัปเวสีก็หัวเราะหน้าเขียวมานะคะมีอะไรเนาะหัวเราะยายเล็กมาเนี่ยสัปเวสีทานข้าวหรือยังเนาะขอบคุณเด้อ เห็นครึ่งบาทมาแล้วสัปเวสีมาแล้ว เหลืออะไรนะสัมภระ ยังไม่เห็นมาเลย สัมภระแล้วก็ผู้มีภาระ ผู้มีภาระ <coughs> ผู้อุปการะ ผู้มีธุระอะไรอย่างเงี้ยเนาะขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะพี่เพนซีบอกว่าพี่เพนซีฟรีสไตล์ Channel บอกว่าสัปเวสีสวัสดี ค่ะ แล้ว <coughs> บอกแค่ก็แล้วแต่ไปไหนมายังไม่ได้บอกยายเล็กเลยว่าหายไปไหนมาตั้งเป็นเดือนเนาะคุณเป็นยังไงบ้างคุณหายไปไหนมา ยังไม่บอกยายเล็กเลยเนาะขอบคุณค่ะคุณสมใจก็ให้ถ้วยรางวัลมานะคะคุณสมใจก็หัวใจกดๆค่ะแล้วก็ <coughs> พี่เพนสี ฟรีสไตล์ Channel ว่า ชื่อคล้าย ผู้มีภาระเหรอ ผู้มีภาระ ผู้อุปการะผู้ มี ผู้ให้ภาระ เนาะ เขาจะตั้งแบบนี้เนาะแล้วก็ครึ่งบาทแล้วก็สัปเวสีแล้วก็ อะไรอีกนะ มีเด็กวัดด้วยนะ ขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ คุณ เอ้าทำไมไม่ขึ้นอ่ะเนี่ย ขอบคุณค่ะ ขอบคุณ10 ล้านดวงตานะคะขอบคุณ24ไลค์24 love นะคะขอบคุณค่ะ อันนี้ก็ ขอบคุณค่ะ หมุนอีกแล้วนะคะหมุนอีกแล้ว หมุนใช่ไหม หมุนอีกแล้วนะคะหมุนอีกแล้ว หมุนใช่ไหมคะคุณสมใจจบๆค่ะค่ะขอบคุณทุกๆกำลังใจเด้อ ทุกคน ให้ยายเล็กได้นะคะเดี๋ยวยายเล็กจะขอตัวลงไลฟ์เพียงแค่นี้ก่อนนะเพราะว่าหมุนแล้วเนาะขอบคุณค่ะขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะโอ้ยบ่าวสวนยางสวัสดีบ่าวสวนยางนะคะสวัสดีค่ะ สวัสดีครับยายเล็กสวัสดีค่ะสวัสดีนะคะบ่าวสวนยาง เป็นยังไงบ้างบ่าวสวนยางเพิ่งตื่นเลยคะ ขอบคุณค่ะ คุณสมใจก็หัวใจกดโกนนะคะบ่าวสวนยางเขาบอกว่าเน็ตหมุนจังจังเลยเพิ่งหมุนเมื่อกี้ค่ะ ตั้งนานไม่หมุนนะบ่าวสวนยางก็เพิ่งหมุนเมื่อกี้เนาะเพิ่งหมุนตอนคุณมานี่แหละสงสัยไฟแรงแน่ๆเลยคุณน่ะ บ่าวสวน แล้วก็ คุณสมใจโบกมือบายบายนะคะ คุณสมใจสตอรี่ก็บอกว่า พี่ ปริยะทุจา บ่าวสวนยางพารวยก็บอกสวัสดีค่ะ สวัสดี น้องสมใจนะคะ สวัสดีค่ะสวัสดีกันนะคะขอบคุณค่ะ <coughs> รอให้ทักทายเพื่อนๆก่อนนะคะ บ่าวสวนยางทักทายเพื่อนๆได้นะคะเดี๋ยวยายเล็กจะรอเนาะ <coughs> คุณสนใจก็หัวเราะกากๆนะคะ สาวบุรีรัมย์ก็ ให้ถ้วยรางวัลมานะคะแล้วก็บ่าวสวนยางก็หัวเราะหน้าเขียวนะคะขอบคุณค่ะ คุณสมใจก็ bye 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 ได้เลยนะคะทุกคน bye bye ยายเล็กได้เลยนะคะ <coughs> bye bye ค่ะ คุณสมใจสตอรี่บอกว่า bye bye ทุกท่านนะคะ bye bye ได้เลยค่ะทุกคนค่ะ bye bye ให้ยายเล็กได้เลยนะคะเดี๋ยวจะหมุนอีก เดี๋ยวจะลงไม่ได้นะคะอเมซอนอยู่หรือเปล่าอเมซอน bye bye ให้ยายเล็กด้วย ขอบคุณค่ะขอบคุณทุกกำลังใจนะคะขอบคุณบาวอุบลค่ะขอบคุณหนุ่มโสดด้วยนะคะขอบคุณคุณสมใจสตอรี่นะคะขอบคุณพี่ค่ะขอบคุณครึ่งบาทนะคะ ขอบคุณ แม่สมปองค่ะ ขอบคุณทุก